อย่าโตเป็นผู้ใหญ่ในแบบที่เราเกลียดในวัยเด็ก ตอนเด็กๆเนี่ยเราเห็นโลกที่ชัดเจนและเรียบง่าย จิตใจอ่อนเยาว์ของเราเนี่ยมันไม่ได้ถูกบดบังด้วยความซับซ้อนของชีวิต ตระหนักดีถึงคุณสมบัติต่างๆ เราจะเห็นความมีน้ำใจ ความยุติธรรมและความซื่อสัตย์เป็นสิ่งที่ดี โดยเนื้อแท้เราเนี่ยเรายังรู้ได้โดยสัญชาตญาณถึงสิ่งที่เราไม่ชื่นชม เช่นลักษณะความโหดร้าย ความอยุติธรรม เราจะมีความประทับใจในช่วงแรกๆ เพราะเหล่านี้ก่อให้เกิดรากฐานของเข็มทิศทางศีลธรรมของเราได้ อย่างไรก็ตามนะครับ เมื่อเราโตขึ้น โลกแนะนำให้เรารู้จักกับเฉดสีเทา มันเป็นสิ่งที่เราต้องเผชิญสิ่งที่ท้าทายในอุดมคติของเรา โลกนี้มันไม่มีสีขาวและดำอย่างเดียว เราเผชิญจากอิทธิพลที่ทำให้เราหลงจากค่านิยม ความสิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือจากการพัฒนาช้าๆ และทำให้คุณเห็นว่าแบบนี้มันใช่หรือไม่ใช่ การเดินทางของการตระหนักรู้ในตัวเองและความซื่อสัตย์ในตัวของคุณเองไม่ใช่เรื่องที่ง่าย ลุงตี่อยากจะบอกเลยนะครับว่าทุกคนเนี่ยไม่ว่ากระทำอะไรก็ตาม คุณจะได้รับผลของการกระทำนั้น เพราะมีความรับผิดชอบ ลุงตี่หมายถึงการถามตัวเอง ถามเป็นประจำเลยครับว่าเรามีกำลังใจให้กับตัวเองไหม อะไรที่เราไม่ชอบในวัยเด็กอย่าไปลอง อย่าไปทำมันการกระทำเนี่ยของเราทุกครั้งมันต้องสอดคล้องกับอุดมคติของเรา อุดมคติที่เพ้อฝัน แต่ว่ามันคือสิ่งที่มันเป็นสิ่งที่จะหล่อหลอมเราในปัจจุบัน ตอนที่คุณไม่ชอบอะไรตอนเด็กๆเนี่ยมันมักจะแสดงถึงคุณสมบัติที่ขัดต่อความยุติธรรม ขัดต่อความเมตตา ขัดแต่ความถูกต้อง แล้วคุณจะหลีกเลี่ยงบุคคลเหล่านั้น เพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณปลูกฝังมาก็คือ คุณปลูกฝังความรู้สึกที่ต้องมีความยุติธรรม มีความเห็นอกเห็นใจ โดยกำเนิดของเรา เนื้อแท้ของเรา เราเป็นคนดี เราต้องซื่อสัตย์กับตัวเอง และมันจะเป็นสิ่งที่ท้าทายมาก เพราะสิ่งที่มันเกิดขึ้นมาในปัจจุบันนี้บางทีมันดูขัดกับเป้าหมายเราอย่างยิ่ง ยิ่งไปกว่านั้นนะครับ การเดินทางครั้งนี้เป็นมากกว่าการหลีกเลี่ยงนิสัยเชิงลบ มันเกี่ยวข้องกับการปลูกฝังสิ่งที่เป็นเชิงบวกอย่างเข้มข้นในตัวเรา มันเกี่ยวข้องกับการเป็นคนที่ไม่เพียงแต่ละเว้นจากการกระทำที่เป็นอันตราย แต่ยังเป็นการทำความดีอย่างเข้มแข็งอีกด้วย ยอมรับว่าความสมบูรณ์แบบของมนุษย์เนี่ยมันอาจจะไม่มี เราต้องยอมรับถึงความไม่สมบูรณ์แบบ เราอาจจะทำพลาดในบางครั้ง เรามองเห็นลักษณะที่เราไม่ชอบในตัวเราบางเรื่อง แต่สิ่งสำคัญคือเราตระหนักรู้ไหมว่าในช่วงเวลาเหล่านั้นเนี่ยเราได้เรียนรู้อะไรกับตัวเราเองบ้าง และปรับตัวเข้ากับค่านิยมหลักเราได้หรือไม่ ก่อนจากกันนะครับ บอกลุงตี่หน่อยว่าคุณเองเป็นฮีโร่ในเรื่องราวของคุณเองหรือยัง คุณเป็นแบบที่คุณชื่นชอบตัวคุณเองเมื่อตอนคุณยังเป็นเด็กอยู่หรือไม่ คอมเมนต์กันมาหน่อยนะครับ อยากประสบความสำเร็จต้องถามคนที่ประสบความสำเร็จกับลุงตี่ CEO